เป็นเหลาทำเป็นเหลา วันนั้นทำเป็นเหลาทำเป็นเหลา
หนาวหนาว เออ
เหลาวัยรุ่น
แย่งเก่ง
ขอหน่อย เอ้ย
น้ำหล่นเลย
เอ้ย
เอ้ย
ระวังระวังไอ้ดินสอของหนูเราจะทิ่มน้อง
ค่ะ
มันแหลมแหลมแล้วก็พอแล้วลูกหมุนสองสามทีมันก็แหลมแล้วลูก
ดูหน้าดูตาดิดูหน้าดูตา
เอ้ย ทำรถเอกวันนั้นนี่ใช้ไม่เป็น
เออก็ยังไม่เป็นหรอกยังเล็กอยู่
น้อยอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ก่อนเดี๋ยวใช้ไม่เป็น
นั่นน่ะเอา เออเดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่ใส่ก่อน ได้
เสียงหน้าดู
พอแล้วเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เหลาได้ด้วยเหลาเองไหม
เอาสิเอาสิเอาสิ
อย่าเอาผงออกนะเพื่อนนะอย่าเอาออกมานะ โอ๊ยเราไม่เป็นนี่มาเดี๋ยวพี่เราเอง เอ้ย
ระวังระวังหงายท้องเมื่อกี้
เดี๋ยวทิ่มนะ
เอาแล้วเว้ย เดี๋ยวดึกแล้วเว้ย
โอ้
พอแล้วลูก
หน้าหน้าดำหน้าแดงแล้วแย่งเขาอะ
เดี๋ยวมันหนีบมือเลยหนีบมือป่ะถ้ามันหมุนอ่ะ
ระวังนะ bonus
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมมันหนีบอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม
หน้าบิดแล้วบิดแล้ว
bonus ระวังนะ เวลาเหล่าเดี๋ยวมันไอ้นี่เนาะ ไม่เชื่ออีกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อโอ้
เออเขาหมุนไปนั่นน่ะเอา
เก่งเก่ง
เนฟเดี๋ยว
Neve, be careful, Neve.
เอาแหนม มาอย่าเอาดินสอมาลูก
The pencil.
เออดินสอไปไว้ทางนู้นซะ
โอ้ยโอ้ย ต้องมีเสียงแบบ
เดี๋ยวพี่จะเหล่าไงเนี่ยมือนะ